ครับผม วันนี้เราจะมาดูวิธีการซ่อมนะเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นยี่ห้อแพนสันนะครับ สองจุดห้า ลิตร สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ ก็คืออาการของมันก็คือนะครับ เวลาปั่นไปมันจะมีกลิ่นไหม้นะครับผม แล้วก็จะใช้งานไม่ได้นะครับผม เปิดแล้วก็ลองกดดูนะครับ นะครับ มอเตอร์จะไม่หมุนเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูนะครับผม ตรงนี้ว่ามันอาการเสียมันเกิดจากอะไร อันนี้ตัวนี้ปลั๊กไฟเราก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เราก็เสียบปลั๊กดูมันก็ยังทำงาน แต่ว่าไอตัวมอเตอร์ไม่หมุนนะ เดี๋ยวลองซ่อมดูครับ วิธีการถอดก็ตรงนี้นะครับ เราเอาตัวนี้ออกก่อนนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวยางรองนะ ถอดออกมา ถอดออกมาก็จะมีสกรูอยู่สี่ สี่ สี่รูนะครับ สกรู แล้วก็ใช้ตัวสกรูไดเวอร์ถอดออกนะครับ นะครับ สกรูตรงนี้เราถอดออก เก็บไว้ก่อนเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะถอดตรงนี้ออกนะครับผม ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีสกรูเหมือนกันนะครับผม ถอดออก สกรูตรงนี้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาลองแกะซ่อมดูนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไง นี่เราก็ถอดฝาครอบออกเลยนะ แล้วก็วางไว้นะ ข้างในก็จะมีมอเตอร์นะครับ แล้วก็แกนของมัน แล้วก็ตัวสวิตช์ control เอ่อ เมื่อกี้เราเสียบไฟแล้วนะครับ แล้วก็ไฟมันเข้าปกติ เราจะเช็คสวิตช์ก่อนนะครับ อันดับแรก เราจะมาเช็คสวิตช์ดูว่าสวิตช์มันใช้งานปกติไหมนะครับผม พอเราเสียบปลั๊กนะ วิธีการเช็คก็นี่ไงครับ ก็ตั้งมิเตอร์ที่เป็นแบบ เอ่อ วัดความต้านทานหรือวัดการเชื่อมต่อของ connector ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ จับที่ข้างล่างนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ข้างล่าง เนี่ยครับ อันนี้เราปิด เปิด เปิด เนี่ยครับ แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ตัวฝั่งโอเค ตัวนี้ก็แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองถอดตัวมอเตอร์ดูนะครับ หลังจากที่เราเช็คสวิตช์แล้วนะครับ ไอตัวมอเตอร์ตัวนี้เราก็ยก ยกออกมาเลยนะครับ ยกออกมาเป็นชุดของมันเลยตรงนี้นะครับ เราก็มาวาง ครับผมหลังจากที่เราถอดไอตัวมอเตอร์ออกมาแล้วเราก็มาดู ข้างในของมันนะครับของมันส่วนประกอบของมันก็จะมีตัว ตัวแกนมอเตอร์นะฮะตัวมอเตอร์แล้วก็ตัว ตัวแปลงถ่านนะครับแล้วก็ ใบพัดมอเตอร์แล้วก็ตัวหัว commutator นะฮะตรงนี้นะครับผม นะครับลักษณะของมันที่มันไม่ติดนะครับมันก็อาจจะเกิดจาก การสกปรกตรงนี้แหละครับแล้วที่มีกลิ่นไหม้กลิ่นผงเศษถ่านอะไรพวกนี้นะครับอาจจะทำให้ตัว หัว commutator ตัวเนี้ยมัน ติดติดขัดขัดนะเราลองหมุนหมุนดูก็ได้ครับลองหมุนดูแล้วเออมันจะรู้สึกฝืดๆนะครับตรงนี้ เนี่ยครับ เพราะเวลาใช้งานตรงนี้มันจะเกิดประกายไฟแล้วก็มีกลิ่นไหม้นะเราก็ต้องฝืดๆอ่ะ เราลองหมุนดูมันรู้สึกฝืดๆนะมันไม่ไม่ลื่นไม่ลื่นมือนะครับตรงนี้ ก็อาจจะเกิดจากเศษผงถ่านแล้วก็ การเผาไหม้ของ ตรงหัว commutator ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองแก้ไข ดูนะครับไอ้ตรงหัว commutator ตรงนี้ครับ ให้มันใช้งานได้นะครับ เพราะตอนนี้มันยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับผม วิธีการแก้ไขเราจะใช้อุปกรณ์ก็คือเราผมจะใช้ตัวกระดาษทรายตัวนี้นะครับกระดาษทรายเนี่ยเราจะใช้เบอร์ที่ละเอียดที่สุดนะครับเป็นเบอร์ศูนย์นะ จะลองแก้ไขดูโดยเราจะใช้ตัวนี้ มาขัดนะครับขัดตรงที่ หัว commutator ตรงนี้นะครับผม ขัดอย่าง วิธีการขัดก็คือเดี๋ยวผมจะเอาอันนึง เอามือฝั่งหนึ่งนะครับจับไว้ จับแล้วก็กดติดไว้กับไอ้ตัวหัวคอมนะตรงนี้ แล้วก็หมุน หมุนแกนของมอเตอร์นะครับผมขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดไปจนรู้สึกว่ามันลื่นมือของเรานะครับผม ขัดตัวนี้ขัดหัวคอมตัวนี้เพื่อที่จะเอาพวกเศษผงถ่านหรือฝุ่นอะไรพวกนี้ ออกไปนะครับผมเพราะ เวลามัน มันติดติดกับขัดก็เพราะไอ้ตัวเศษผงถ่านตัวนี้นะครับเราก็ขัดไปเรื่อย ขัดไปจน เอ่อมันรู้สึกว่าลื่นๆมือแล้วเราก็ หยุดแล้วเราก็เอาเอาออกมาดูนะครับ หลังจากที่เราขัด หัวคอมมิวเตอร์ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ เช็ดเช็ดก่อน เช็ดให้มันสะอาดสะอาดนะ สาเหตุที่ ตัวมอเตอร์ไม่หมุนเนี่ยครับก็จะเป็นเพราะขี้ ขี้ขี้ฝุ่นหรือขี้แปรงถ่านตัวเนี้ยมันมาติดกับไอ้ตัวหัวคอมนะทำให้หน้าสัมผัสนะฮะ มัน ไม่รับไฟไปเลี้ยงในส่วนของมอเตอร์นะก็เลยทำให้มันไม่หมุน เราก็เลยต้องมาขัดนะครับให้ ผงพวกนี้มันหลุดออกไปก่อนนะครับผม เนี่ยเราก็เช็ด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 หมุนหมุนหมุนก็ได้นะครับ วิธีการก็หมุนหมุนเช็ดไปอย่างนี้ก็ได้ครับ เช็ดเช็ดเช็ด เนี่ยครับผม เนี่ย หลังจากที่เรา ทำการ แก้ไขตรงหัวคอมตรงนี้หรือเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมลองประกอบแล้วก็ test ดูนะครับ ว่ามันจะ หมุนหรือเปล่าเรา นี่ครับ ตรงหัวคอมนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมลอง ประกอบเข้าไปคืนก่อนนะครับ วิธีการประกอบก็ยกขึ้นมา ใส่เป็นชุดของมันเลยนะครับ นี่ นี่ นะครับ ไม่ไม่ไม่ยากครับวิธีการประกอบ นี่ก็ตรงหัวจุกไฟก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาครอบนะครับ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับทีนี้ ผมดูว่าไอตัวแกนมอเตอร์ตรงนี้มันจะยังหมุนหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิด อ่า เดี๋ยวผมลอง อ่า สักประมาณเก้าก็ได้ อ่า ใช้ได้แล้วครับผม ตัวนี้ แสดงว่าไอตัวหัวคอมมันสกปรก เราทำความสะอาดตัว หัวแปรงถ่านแล้ว ผง ผงถ่านพวกนั้นออกไปหมดแล้ว อ่า แล้วก็ลอง แล้วก็ลองหมุนดูนะ นี่ครับ ตัวเร่งปรับระดับ speed ก็ใช้ได้ปกติครับผม อ่า เนี่ยครับผม ใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจซ่อมนะครับ ไอตัวเครื่องปั่นนะครับผม โดยการ ขัดตัวหัวคอมมูเตอร์นะฮะ เพราะว่ามันสกปรกนะครับ มันจะรับหน้าสัมผัสของ ตัวแปรงถ่านไม่ได้ แล้วก็ตัวไฟนะครับ จะไม่ ไม่รับไฟไปที่ มอเตอร์นะ มอเตอร์ก็เลยไม่หมุนนะครับตรงนี้ นี่ก็วิธีการตรวจซ่อมแบบง่ายๆครับผม